ลำโพงที่รอคอยการ comeback มากที่สุดนะคะ คงไม่พ้นตัวนี้นี่คือ Marshall Kilburn สาม มันกลับมาพร้อมกับความหล่อเหลาสไตล์ที่เป็น Marshall เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคุณภาพเสียงทุกคน เสียงตัวนี้นะคะ ตัวเดิมเนี่ยก็แน่นอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้นอกจากจะแน่นแล้วค่ะ มันมาพร้อมกับระบบเนี่ยเสียงที่เป็นรอบทิศทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะนั่งอยู่ตรงไหนนะคะ ของตัวลำโพง คุณก็ยังได้ยินเสียงเนี่ยอย่างชัดเจน และตัวนี้ค่ะเป็นลำโพงพกพาที่สามารถที่จะพกไปไหนมาไหนก็ได้
ฟังเพลงต่อเนื่องได้มากกว่า ห้าสิบ ชั่วโมง
อันนี้เป็นอะไรที่เก๋มากๆ และถ้าใครเนี่ยเป็นแฟน Marshall คุณอย่าพลาดคลิปนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการฟังเสียงกันก่อน ว่าเสียงเนี่ยที่มันออกมามันแน่นมัน surround แบบที่บอกหรือเปล่าไปไปเริ่มกันเลย
Wanna rock with Jenny? Keep your hair down, nails done like Jenny. Who else got 'em obsessed like Jenny?
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่า
โอ้ ตึงมาก เสียงดีมาก นี่แหละ นี่เป็นเรื่องแรกที่อุ้มอยากจะเล่าให้ฟังเลยนะ คือเรื่องดีไซน์เรารู้จักเขาอยู่แล้วเนาะว่า Marshall มันมาแบบหรู มันมาเท่ มันมายังไง แต่ว่าเรื่องเสียงตัวนี้ค่ะ เป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆ เมื่อกี้เนี่ยอุ้มเนี่ยวางไมค์ไว้ด้านหน้านะคะ ของตัวลำโพง แต่เสียงที่คุณกำลังได้ยินตอนนี้ค่ะ นี่คือไมค์อยู่หลังลำโพงเนาะ เห็นไหม คุณยังได้ยินเสียงได้อย่าง ไพเราะแล้วก็ชัดเจนนะคะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ที่อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เลย เพราะว่าตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับระบบเสียงนะที่เป็นรอบทิศทาง True Stereophonic นั่นเองค่ะ สังเกตดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องแบบ อุ๊ย ถ้าเราตั้งปุ๊บ เราจะต้องนั่งอยู่ด้านหน้าลำโพงใช่ไหมคะ คุณภาพเสียงเนี่ยที่สมมติเรายืนอยู่ข้างหลัง เราอาจจะแบบทำอาหารอยู่ อาจจะไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่นะค่ะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อให้มีระบบเสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบองศามากยิ่งขึ้น ทำให้คุณเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ ของตำแหน่งของลำโพง คุณก็ยังได้เสียงเนี่ยที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ มันจะมีซับวูเฟอร์อยู่นะคะ ก็เรียกว่าจัดเต็มมากๆในส่วนของลำโพงตัวนี้ ทีนี้คำถามต่อมาค่ะ ที่หลายคนน่าจะอยากรู้เกี่ยวกับตัว คิลเบิร์น สาม ก็คือ เฮ้ยพี่อุ้ม โทนเสียงมันออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ปกติเนี่ยเวลาอุ้มฟังหูฟังหรือว่าลำโพงของ Marshall ค่ะ เพลงที่อุ้มจะชอบฟังที่สุดก็คือสไตล์ที่เป็นแบบโทนร็อกหรือว่าโทนที่มันมีเสียงเบสนะคะ ตึบๆใช่ไหมแต่จะบอกว่าตัว คิลเบิร์น สาม นะคะ สามารถที่จะฟังได้ทุกแนวเลย เหมือนที่อุ้มให้ฟังกันไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ความแปลกใจของอุ้มเลยก็คือเพลงที่เป็นแบบแนว classical ก็ฟังเพราะว่ะ มันเกิดจากอะไร มันมีเทคโนโลยีหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Dynamic Loudness ค่ะ ปกติเวลาเราฟังเพลงนะคะ สมดุลเสียงมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปรับยาก เพราะว่ามันออกมานะคะ จากการอัดจากการบันทึกใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ พอมันมีเรื่องของ Dynamic Loudness ปุ๊บนะคะ มันจะมีการปรับสมดุลเสียงของทุกย่านให้มันใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นโทนเสียงต่ำเสียงสูงเสียงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันใสมันมีเอกลักษณ์ มันมีเบสที่แบบเรียกว่าลูกใหญ่นะคะ ตึบๆแต่ว่าเสียงเนี่ยทั้งหมดจะไม่ไปบดบังกัน ก็คือเสียงนักร้องนะคะ ก็ยังมีความโดดเด่นอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวนี้ค่ะเสียงมันใสขึ้นทุกคน เวลาที่เราฟังเพลงที่เป็นโทนอาจจะเป็นแบบ J-pop เป็น K-pop อะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะมีความเพลินขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จากเดิมที่เราอาจจะเป็นเน้นเนี่ยแนวที่เป็นเบสหนักๆกลายเป็นว่าสามารถฟังเนี่ยได้หลากหลายแนวเพลงมากยิ่งขึ้น เป็นข้อดีมากๆเลยนะของตัว KilburnIII ตัวนี้
เอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
โอเค ความเพลินนะคะของการใช้ตัว KilburnIII เนี่ย อีกอย่างหนึ่งนอกจากเสียงดี surround แล้ว คุณยังสามารถใช้งานเนี่ยร่วมกับแอปพลิเคชันเนี่ย Marshall นะคะในมือถือของเรา iOS Android ได้เป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวอุ้มเนี่ยพามาดูว่าเป็นยังไงนะคะ พอเราทำการเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บค่ะ มันจะแสดงผลขึ้นมาแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์กดดูได้นะคะว่าแบตเป็นยังไงบ้าง การชาร์จนะคะ temperature charging speed เนี่ยมา setting ได้จากตรงนี้เลย ต่อมาค่ะเรื่องของ equalizer อันนี้เนี่ยเก๋มากเลย เพราะว่าใครเนี่ยที่ฟังนะคะลำโพง Marshall อยู่แล้ว คุณน่าจะชอบโทนเสียงของ Marshall เนาะโทนของ Marshall เนี่ยเอาไปปรับนะคะ ไปปรับเองกับลำโพงนะหรือหูฟังตัวอื่นมันก็ไม่ได้ทุกคน มันจะต้องออกมาเป็นโทนนี้เท่านั้นนะคะเอ่อตัวนี้เนี่ยจะมี preset มาให้อยู่แล้วเป็น Marshall Sound เนาะทีนี้เราสามารถกดเลือกได้นะคะว่าสมมติคุณชอบเป็นอย่างอื่นนะคะเขาก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมาย Bass Boost Mid Boost Treble Boost นะคะ Mid Reduction อะไรพวกนี้มีมาให้หมดเลย หรือจะเลือกเป็น Custom อันนี้คือเราสามารถปรับแต่งได้เองตามใจชอบเลย แต่ว่า safe สุดสำหรับอุ้มเองเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ชอบการปรับแต่งมากนักนะคะ อุ้มก็จะเลือกเนี่ยฟังอยู่สองแบบคือฟังเป็น Marshall Sound กับแบบที่เป็น Bass Boost นั่นเองค่ะอ่ะต่อมาค่ะนอกจากเรื่องของการปรับ Equalizer แล้วความเก๋ของตัวนี้ก็คือเรื่องของ Placement Compensation อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะทุกคน เพราะว่าปกติเราฟังเพลงใช่ไหมคะ เรามีลำโพงตัวหนึ่งมันไม่รู้หรอกว่าตำแหน่งของการวางมันจะอยู่ที่ตรงไหน ตัวนี้เนี่ยสามารถจะชดเชยได้นะคะ จากในแอปตรงนี้เลย เช่นคำถามแรกคือตัว speaker เนี่ยอยู่ขอบขอบไหมคำตอบคืออันนี้คือ yes นะคะผมก็เลือกเป็น yes ไว้นะคะ อย่างต่อมาก็คือคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่า speaker ของคุณเนี่ยอยู่ใกล้กับกำแพงหรือเปล่านะคะผนังหรือเปล่า อย่างอันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใช่ไหมคะเราก็กดเนี่ย no ได้เลยเป็น free standing แต่ถ้าสมมติเนี่ยเราอยู่เนี่ยวางไว้ข้างๆกำแพงนะคะ เราก็กด yes ตรงนี้ได้นะคะ ว่าอยู่ตามขอบหรือว่าอยู่ริมกำแพงนะคะ ตัวนี้มันจะช่วย compensate ในเรื่องของเสียงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำการคำนวณให้เราแล้วว่า เสียงที่ออกมาเนี่ยควรจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตำแหน่งการวางเนาะอย่างต่อมาค่ะก็คือคุณสามารถปรับแต่งนะคะในส่วนที่เป็น M button ก็คือปุ่มเนี่ยที่อยู่บนตัวเครื่องตรงนี้ได้อุ้มเลือกไว้นะคะก็คือกดเนี่ยจะกลายเป็น Marshall Sound หรือว่าเป็น Bass Boost นั่นเองค่ะแล้วก็จะมีนะคะในเรื่องอื่นที่เราสามารถควบคุมเนี่ยผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานร่วมกับแอป Marshall ง่ายมากเชื่อมต่อครั้งเดียวรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องนะคะคุยกันจบนะอย่างต่อมาก็คือในเรื่องของปุ่มเนี่ยการ control ต่างๆก็ใช้งานง่ายเช่นเดียวกันพูดถึงเรื่องของการ control นะคะอันนี้เป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของ Marshall มากๆกับ Tactile Control ตรงนี้ค่ะสิ่งที่ความเก๋เนี่ยก็คือมันมีความ Vintage Style ใช่ไหมแต่ว่าเห็นแบบนี้ครบถ้วนทุกอย่างเลยนะทุกคนตั้งแต่ตรงนี้อันนี้จะเป็นการเลื่อนนะคะเปิดปิดใช่ป่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม Play Pause นะคะแล้วก็ไปข้างหน้าย้อนหลังกดให้ดู
หัวใจ
อ่า
ของฉั
จะไปข้างหน้านะคะจะย้อนหลังเนี่ยเราก็เลื่อนตรงนี้ได้ง่ายๆนะคะแบบนี้เลยนะกด
น
pause ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะอันต่อมาอันนี้คือ volume คุณสามารถหมุนปุ่มนี้ค่ะเพิ่มหรือว่าลด volume นะคะซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีไฟเนี่ยสถานะที่บอกอยู่แล้วนะคะต่อมาเราสามารถเร่งนะคะเบสเนี่ยได้จากตรงนี้เลยนี่หมุนๆแบบนี้แล้วจะมีตัว treble นะคะแน่นอนว่าเราเร่งหรือว่าลดเนี่ยตัวที่เป็น treble ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ตรงนี้จะมีสถานะแบตเตอรี่อุ้มชอบมากเลยอ่ะมันจะเป็นขีดๆไฟแบบนี้เว้ยมีความวินถงวินเทจน่ารักมากนะความเก๋นะคะการเล่นสีตรงนี้นะคะสีทองๆแบบนี้และนี่คือปุ่ม M นะปุ่ม Marshall นะคะที่อุ้มเล่าให้ฟังไปอุ้มกดนะคะมันก็จะขึ้นมาว่าเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะคะก็จะนี้อุ้มเลือกไว้เป็น Marshall Sound กับตัวที่เป็นเอ่อ Bass Boost นั่นเองนะคะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเรากดเนี่ยก็สมมติอุ้มเนี่ยยกนะคะไปไว้ที่บ้านเพื่อนไปฟังที่บ้านเพื่อนเพื่อนจะมาต่อเราก็กดตรงนี้หนึ่งทีนะคะเพื่อให้มันทำการเชื่อมต่อใหม่ซึ่งจริงๆเนี้ยเป็นการ control ที่แบบครบมากนะคะแล้วก็ตัวนี้เอาจริงตัวนี้มันทำให้ตัว body นะคะมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นเยอะมากเลยเมื่อกี้เนี่ยผมเล่าเรื่องความสามารถของมันเนี่ยไปทั้งหมดแล้วนะคะทีนี้การใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างสิ่งที่อุ้มชอบนะคะก็คือดีไซน์นั่นเองอุ้มเนี่ยเป็นคนบ้า Marshall เนาะอะไรเป็น Marshall ก็ชอบหมดเลยทีนี้เนี่ยดีไซน์ของตัวนี้นะคะสำหรับตัว KilburnIII ก็ให้ความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยของความ Marshall อย่างเต็มที่ด้านหน้าเองนะคะก็มาพร้อมกับโลโก้เนี่ย Marshall สีทองแบบนี้นะคะเก๋ไก๋เลยแล้วก็ลักษณะเนี่ยของตัวลำโพงนะคะมันจะประกอบไปด้วยหนังเนาะมันก็เลยจะให้เนี่ยความรู้สึกที่เป็นความวินเทจมากยิ่งขึ้นด้านบนนะคะมีปุ่มเนี่ยแบบ tactile แบบที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปว่าสามารถ control เนี่ยได้นะคะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ควบคุมทุกอย่างเนี่ยจบเนี่ยที่ด้านบนตรงนี้เลยแล้วก็จะมาพร้อมกับหูหิ้วแบบนี้นะคะน้ำหนักเนี่ยถ้าจะพูดว่าเบาก็คงไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่น้ำหนักเบาแต่ว่ามันสามารถยกนะคะพกพาไปไหนมาไหนได้ผู้หญิงเนี่ยถือได้สบายๆแบบนี้เลยนะคะทีนี้ด้านหลังตัวนี้นะคะมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างมันจะมีซับวูเฟอร์มานะคะแล้วก็จะมีเป็น port ต่างๆตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมีนะคะ สามารถเสียบเนี่ยออกได้เนาะแล้วก็ยังสามารถนะคะเสียบจะเป็น ยู เอส บี Type C ได้ เพราะฉะนั้นนอกจากตัวเครื่องเนี่ยจะแบตเตอรี่เยอะแล้ว มันยังสามารถที่จะชาร์จเนี่ยกลับไปที่มือถือของเราได้ หลายคนถามมานะว่ามันทำได้หรือเปล่าคำตอบคือทำได้แน่นอนนะคะ การเชื่อมต่อตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อกับมือถือก็ได้ เชื่อมต่อกับ device อะไรก็ได้ที่มันมีบลูทูธเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะจะเอาไปฟังเพลงหรือจะไปต่อเนี่ยกับคอมเพื่อเล่นเกมเสียงก็กระหึ่มหรือว่าใครเนี่ยจะไปต่อกับทีวีนะคะ เพื่อเป็นตัวขยายเสียงตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานเลยทีเดียว แบตเตอรี่ ห้าสิบ ชั่วโมงถึงหรือเปล่าคำตอบคือสบายนะ เพราะว่าตัวนี้เองนะคะ อย่างอุ้มเนี่ยใช้มาหลายวันและแบตเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลย คุณเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ฟังเพลงต่อเนื่องเนี่ยยาวๆ หรือว่าถ้ายาวมากที่สุดอย่างอุ้มเนี่ยเคยฟังต่อเนื่องก็คือประมาณ ห้า ชั่วโมงหกชั่วโมงก็คือเปิดเอาไว้นะคะ ก็สบายคุณจะไปไว้ที่คาเฟ่นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องมาชาร์จบ่อยๆแล้วก็คือเปิดเนี่ยให้ลูกค้าฟังนะ แถมยังหน้าตาดีหล่อเหลาเท่แบบนี้อีก และตัวนี้เองนะคะจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีค่ะ ก็คือเป็นสีดำแบบนี้นะคะ
กับอีกสีหนึ่งคือสีครีม
อุ้มเนี่ยชอบทั้งสองสีเลย ถ้าสไตล์ห้องนะออกแนวแบบ loft นะคะ ดู mid century หน่อยอุ้มว่าสีดำเนี่ยสวยนะ
แต่ถ้าบ้านใครมินิมอลหน่อยนึงนะ สีครีมสวยมากทุกคน
เออแล้วแต่ชอบนะว่าชอบแบบไหนค่ะ ตัวนี้เองพกพาไปนะคะ สมมุติเอาไปวางเนี่ยข้างๆสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้ได้ไหมนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทนน้ำทนฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทนในลักษณะของละอองน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปจุ่มน้ำนะ ก็วางไว้ข้างๆแบบนี้เนี่ยพอได้นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และอุ้มรับประกันเลยว่าคาเฟ่ทุกคาเฟ่ควรจะมีสิ่งนี้จริงๆนะคะ มันจะทำให้ดูหรูขึ้น มันจะทำให้ดูเนี่ยพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เอาฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามเอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวไว้มาตอบกัน ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ